รถพร้อม book service พร้อม ทุกๆอย่างพร้อม คุณพร้อมไหมครับ
บอยออโต้กรุ๊ป
วันนี้ BRV นะครับ แต่งมาให้หมดแล้ว แล้วไมล์เพียงแค่ สี่หมื่น โลนะ บอกต้องบอกว่าคันนี้น่าใช้มากๆ หายากมากๆ เป็นตัวท็อปสุด ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาให้เรียบร้อยแล้ว มี แอล อี ดี สวยๆ ให้แบบนี้ ตัวนี้เป็น minor change เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามีในส่วนของตัวไฟตัดหมอกมาให้พร้อมแบบนี้ ตัวรถคันนี้เป็นตัวสีส้มแดงนะ สวยมากๆเลย มีราวหลังคาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง พันห้าร้อย นะครับ หนึ่งร้อยหก แรงม้านะครับ เดี๋ยวบอยพามาดูว่าเป็นยังไงบ้าง ขออนุญาตพามาดูหน่อยว่าห้องเครื่องเป็นยังไง นี่พี่ดูนี่ดูน็อตฝากระโปรงก่อนเลยอย่างแรก แล้วดูพี่แก้ม แก้มสวยๆแบบนี้ครับ ไล่มานี่ ดูห้องเครื่องรอยมงรอยมาร์กที่ฝากระโปรง คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน โลเพื่อนๆ ซึ่งหายากมากๆนะครับ ตัวล้อนะครับบอลบอกว่าเขาใส่ล้อมาให้เป็นตัวนี้ ถ้าเกิดพี่ไม่ชอบที่บอกบอยมาเดี๋ยวบอยหาล้อแบบเดิมให้ แต่รถไม่ได้แต่งเครื่องไม่ได้แต่งอะไรนะ แต่เขาอารมณ์เหมือนกับอยากเป็นพ่อบ้านใจกล้า ก็คือมีซิ่งนิดหน่อยแค่นั้นเองกระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ให้เรียบร้อยแล้ว มือจับประตูเป็นโครเมียมให้แบบนี้ เบาะหนังตัวนี้เป็นเบาะหนังดำตัดแดงแบบนี้นะครับ multifunction พวงมาลัยหน้าจอ ดี วี ดี แอร์ดิจิตอลมาพร้อมรับภายในสะอาดเอี่ยมแบบนี้ครับแดชบอร์ดสวยๆแบบนี้มาขออนุญาตพามาดูนี่ที่ไหนไม่ดึงบอยดึงให้ทุกคันพี่ดูเม็ดอาร์คสวยๆรับประกันหลังการขายสองปีด้วยครับพี่ๆมาขออนุญาตพามาดูต่อราวหลังคามีให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนที่นั่งแถวที่สองครับเบาะพับได้นะเรามาดูในส่วนของตัวที่ฝาท้ายนะครับตัวนี้ได้ไฟท้ายในส่วนเป็น แอล อี ดี มาพร้อมแบบนี้นะครับแล้วก็โลโก้ Honda ให้ BRV ตัวนี้เป็น iVTEC เรียบร้อยแล้วนะครับมาขออนุญาตพามาดูอันนี้มีเสาอากาศครีบฉลามมาให้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะตัวนี้มีกล้องหลังให้เรียบร้อยแล้วด้วยแล้วก็ในส่วนตัวนี้นะฮะเบาะแถวที่สามเป็นแบบนี้แต่เบาะแถวที่สามของเขานั่งได้จริงนะถ้าเป็น BRV ผมต้องบอกก่อนแล้ววิธีการเก็บของเขาเขาเก็บแบบนี้เห็นไหม ในส่วนของตัวโครงสร้างนะครับพี่ดูนี่ฝาท้ายไม่มีขันเลยเม็ดอาร์คสวยๆแบบนี้คันนี้มีใส่ท่อมานิดนึงนะครับเพื่อนๆซิ่งนิดหน่อยในส่วนตัวสีรถนะครับแทบจะไม่ต้องทำอะไรแล้วจริงๆบอกก็มีทำมาให้นิดหน่อยนะเพราะเนื่องจากว่าต้องเก็บงานให้มันสวยอยู่แล้วมาพามาดูส่วนตัวนี้นะครับ book service มีให้เรียบร้อยแล้วเปิด book ให้ดูหน่อยนี่ฮะรถเข้าศูนย์ตลอด ใครที่อยากได้รถพร้อมสับแบบนี้นะครับเป็นตัว BRV เจ็ดที่นั่งครับเป็นตัว หนึ่งจุดห้า เอส วี นะครับผ่อนเพียงแค่เดือนละ แปดพันสามร้อย บาทนะครับแล้วก็ได้รถปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับราคาน้องขายวันนี้นะครับอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทรถพร้อม book service พร้อมทุกๆอย่างพร้อมคุณพร้อมไหมครับบอยพร้อมครับพร้อมยินดีรับใช้เต็มใจให้บริการคันนี้รับประกันหลังการขายสองปี สองหมื่น โล สองร้อยสิบเจ็ด รายการส่งฟรีถึงบ้านและก็เซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ครับและยังไม่พอครับช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีกสามปีไม่ว่าจะรถเสียนะครับแบตหมดนะครับกุญแจหายนะฮะหรือว่ายางแบนนะครับน้องมีคนดูแลพี่สามปีเต็มๆครับบอร์ดกรุ๊ปมีนบุรีครับบ๊ายบาย
บอยออโต้กรุ๊ป